สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกสถานการณ์โลกกับผม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเกาะติดวิกฤตการณ์ที่เรียกได้ว่า เป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองและทหารครั้งใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรอาหรับ เมื่อพันธมิตรที่เคยร่วมรบกันมานานหลายปี กลับต้องหันอาวุธเข้าหากันเองในสมรภูมิเยเมนใต้ นี่ไม่ใช่แค่การสู้รบตามแนวชายแดนทั่วไป แต่มันคือการล่มสลายของเอกภาพในแนวหน้าต่อต้านกลุ่มฮูตี และเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์เยเมน ที่อาจไม่มีวันกลับมารวมกันได้อีกต่อไป จากปฏิบัติการอนาคตที่สดใส หรือ Operation Promising Future ของฝ่ายแยกตัวออกเป็นเอกราช สู่ปฏิบัติการตอบโต้ การยึดคืนค่ายทหาร หรือ Taking Over the Camps ของรัฐบาลเยเมน อะไรคือชนวนเหตุที่ทำให้ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต้องเผชิญหน้ากันผ่านตัวอย่างดุเดือดขนาดนี้ เราจะไปไล่เรียงความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มปะทุขึ้นอย่างรุนแรงเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2025 ที่ผ่านมา เมื่อสภาเปลี่ยนผ่านภาคใต้ หรือ STC ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ได้ตัดสินใจยุติภาวะคุมเชิงทางทหารที่ดำเนินมาหลายปี ด้วยการเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในพื้นที่เยเมนตะวันออกและใต้ เป้าหมายหลักของพวกเขาคือจังหวัดฮัดราเมาต์ซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ เพราะที่นี่กุมปริมาณน้ำมันสำรองไว้ถึง 80%ของเยเมน กองกำลัง STC ภายใต้การนำของกองกำลังชั้นยอดอย่าง Hadrami Elite Forces ได้รุกคืบอย่างรวดเร็วราวกับพายุ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน เมืองสำคัญอย่างเซยุนและตาริมถูกยึดครอง สนามบินนานาชาติเซยุน และกองบัญชาการมณฑลทหารที่ 1 ของรัฐบาลเยเมน ต้องพ่ายแพ้ต่อการระดมยิง และยุทธวิธีแบบสายฟ้าแลบ นักวิเคราะห์มองว่าปฏิบัติการนี้เหมือนเป็นการส่งมอบพื้นที่มากกว่าการรบ เพราะกองกำลังท้องถิ่นหลายจุดเลือกที่จะไถรั้งหรือส่งมอบพื้นที่ให้ STC โดยไม่มีการปะทะรุนแรง ภายในวันที่ 9 ธันวาคม STC ประกาศความสำเร็จในการเข้าควบคุมพื้นที่กว่า 52%ของเยเมน ซึ่งครอบคลุมอาณาเขตเกือบทั้งหมดของอดีตเยเมนใต้เดิม รวมถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างจังหวัดอันมะฮราที่ติดกับชายแดนโอมาน และแหล่งน้ำมันอันอุกลาในจังหวัดชาบวาด้วย แต่แล้วสถานการณ์ก็มาถึงจุดเดือดสูงสุดในช่วงปลายเดือนธันวาคมครับ เมื่อซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นผู้นำพันธมิตรอาหรับและผู้สนับสนุนหลักของรัฐบาลเยเมน PLC เริ่มมองว่าการรุกคืบของ STC คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติของซาอุเอง วันที่ 30 ธันวาคม 2025 กลายเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก เมื่อกองทัพอากาศซาอุดีอาระเบียตัดสินใจทิ้งระเบิดใส่เรือสินค้าสองลำ ที่เข้าจอดณท่าเรือมูคัลลา ซาอุอ้างว่าเรือเหล่านี้ขนอาวุธและรถหุ้มเกราะมาจาก UAE เพื่อส่งมอบให้ STC ขณะที่ UAE ออกมาปฏิเสธทันควันว่า นั่นคือยานพาหนะสำหรับกองกำลังของตนเอง ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อต้านการก่อการร้ายเท่านั้น เหตุการณ์นี้ลามไปสู่มาตรการทางการเมืองที่รุนแรงที่สุดครับ ประธานาธิบดีราชัด อันอาลีมี ผู้นำรัฐบาลเยเมน ประกาศยกเลิกข้อตกลงป้องกันประเทศร่วมกับ UAE ทันที พร้อมสั่งให้กองกำลัง UAE ทั้งหมดออกจากแผ่นดินเยเมนภายใน 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังประกาศสภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศเป็นเวลา 90 วัน และสั่งปิดน่านน้ำ น่านฟ้า และชายแดนทางบกทั้งหมดในพื้นที่ของ STC เป็นเวลา 72 ชั่วโมง นี่คือรอยร้าวที่ลึกที่สุดระหว่างริยาดและอาบูดาบีในรอบหลายทศวรรษครับ เราขยับมาดูสถานการณ์ล่าสุดในช่วงเริ่มต้นปีใหม่ 2026 กันครับ แม้ UAE จะประกาศถอนทหารออกไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการสู้รบจะจบลง เช้าตรู่วันศุกร์ที่ 2 มกราคม 2026 รัฐบาลเยเมนภายใต้การสนับสนุนของซาอุดีอาระเบีย ได้เปิดฉากปฏิบัติการยึดคืนค่ายทหาร หรือ Taking Over the Camps โดยมอบหมายให้ซาเลม อัลคันบาชี ผู้ว่าราชการจังหวัดฮัดราเมา เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลัง Nations Shield Forces หรือกองกำลังโล่ของชาติ ซึ่งเป็นกองกำลังสายสลาฟี ที่ฝึกฝนและได้รับงบประมาณโดยตรงจากซาอุดิอาระเบีย เป้าหมายสำคัญคือการบุกยึดคืนค่ายทหารกองพลที่ 37 หรือ Brigade 37 ในพื้นที่อัลคาชา ทางตอนเหนือของฮัตราเมา ซึ่งค่ายนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก ในการคุมเส้นทางเข้าสู่แหล่งน้ำมันสำรอง รายงานระบุว่าการบุกยึดครั้งนี้มีการสนับสนุนทางอากาศจากเครื่องบินรบซาอุ ซึ่งทำการโจมตีใส่จุดซุ่มโจมตีของ STC ถึง 7 ครั้ง ทำให้มีนักรบ STC เสียชีวิตอย่างน้อย 7 ราย และบาดเจ็บกว่า 20 ราย ทางฝั่ง STC โดยโฆษกโมฮัมเหม็ดอัลนากีบ ออกมาตอบโต้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการสันติภาพตามที่รัฐบาลอ้าง แต่เป็นการรุกรานที่เลวร้าย ไม่ต่างจากสงครามกลางเมืองในปี 1994 และได้ประกาศระดมพลทั่วภาคใต้ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการรุกรานนี้ ความขัดแย้งไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทะเลทรายฮัดราเมาครับ แต่มันลามมาถึงศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดอย่าง สนามบินนานาชาติเอเดน Aden International Airport ในช่วงวันที่ 1 มกราคม 2026 เที่ยวบินทั้งหมดถูกสั่งระงับ หลังจากซาอุดีอาระเบียออกคำสั่งให้ทุกเที่ยวบินที่จะออกจากเอเดน ต้องไปแวะตรวจความปลอดภัยที่เมืองเจดดาของซาอุก่อน ทาง STC ซึ่งควบคุมพื้นที่สนามบิน มองว่านี่คือการปิดล้อมทางอากาศ จึงตัดสินใจสั่งปิดสนามบินเพื่อเป็นการประท้วง ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ โมฮัมเหม็ดอัลจาเบอร์ เอกอัครราชทูตซาอุดีอาระเบียประจำเยเมน ได้ออกมากล่าวหาว่า ไอดารัส อัลซูไบดี ผู้นำ STC ได้สั่งขัดขวางไม่ให้เครื่องบินของคณะผู้แทนซาอุลงจอดที่เอเดน เพื่อทำการเจรจาไกล่เกลี่ย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่พุ่งสูงจนถึงจุดที่การทูตแทบจะไร้ความหมาย และส่งผลกระทบโดยตรง ต่อประชาชนชาวเยเมนหลายพันคนที่ต้องติดค้าง และขาดโอกาสในการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทำไมซาอุดีอาระเบียและ UAE ถึงมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งที่ทั้งคู่ต่างก็เกลียดชังกลุ่มฮูตีเหมือนกัน คำตอบอยู่ที่วิสัยทัศน์ที่ต่างกันต่ออนาคตของเยเมนครับ ซาอุดีอาระเบียต้องการเยเมนที่เป็นปึกแผ่นและมีเสถียรภาพภายใต้รัฐบาลเดียว เพราะริยาดกลัวว่าหากเยเมนแตกแยกเป็นรัฐเล็กๆ จะเกิดสูญญากาศทางความมั่นคงที่กลุ่มอัลกออิดะห์หรือกลุ่มฮูตีที่อิหร่านหนุนหลัง จะเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ใกล้ชายแดนซาอุมากขึ้น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เน้นไปที่ยุทธวิธีต่อต้านการก่อการร้าย และการควบคุมจุดยุทธศาสตร์ทางทะเล Maritime Choke Points UAE มองว่า STC คือพันธมิตรที่ไว้ใจได้ที่สุด ในการกำจัดกลุ่มหัวรุนแรง และกลุ่มอิสลาหรือมุสลิมบราเธอร์ฮูดและต้องการมีอิทธิพลเหนือท่าเรือสำคัญสำคัญในอ่าวเอเดน และทะเลแดง การพยายามของ STC ในการควบคุมทรัพยากรน้ำมันในฮัดราเมาต์จึงเป็นเหมือนการตบหน้าซาอุดิอาระเบียอย่างแรง และเป็นการบีบให้รัฐบาลเยเมนที่ซาอุหนุนหลัง ต้องตกอยู่ในภาวะล้มละลายทางการเงิน การปะทะกันในครั้งนี้จึงถูกขนานนามว่าเป็นสงครามตัวแทนซ้อนสงครามตัวแทนที่ดุเดือดที่สุดในภูมิภาค ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่พี่น้องชาวอาหรับกำลังสู้รบกันเอง ใครคือผู้ที่ยิ้มกว้างที่สุด คำตอบจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกลุ่มฮูตีในเยเมนเหนือครับ โฆษกของกลุ่มฮูตีได้ออกมาแสดงท่าทีชัดเจนว่า ความขัดแย้งภายในของกลุ่มต่อต้านฮูตี คือโอกาสทองของพวกเขา การที่กองกำลังรัฐบาลและ STC ต้องถอนกำลังจากแนวหน้า เพื่อมาสู้กันเองในภาคใต้ทำให้แนวรบที่เมืองมาริบ และพื้นที่อื่น ๆ อ่อนแอลงอย่างมาก นอกจากนี้ วิกฤตศรัทธายังส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ค่าเงินเรียลเยเมนดิ่งเหว รายได้จากการส่งออกน้ำมันลดลงกว่า 80%และประชากรกว่า 23 ล้านคน หรือ 65%ของประเทศกำลังรอคอยความช่วยเหลือเพื่อเอาชีวิตรอดจากความหิวโหย สงครามครั้งนี้กำลังเปลี่ยนเยเมนจากประเทศที่แตกแยกอยู่แล้ว ให้กลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ บทสรุปของสถานการณ์ณวันนี้ คือการสิ้นสุดของยุคเอกภาพในแนวหน้าต่อต้านฮูตีอย่างเป็นทางการครับ 2. แม้ในวันที่ 1 มกราคม 2026 จะมีการเจรจาให้ STC ถอนกำลังบางส่วน แต่รัฐบาลท้องถิ่นก็ยืนยันว่าการถอนกำลังนั้นเป็นไปอย่างจำกัดมาก อนาคตของเยเมนใต้ยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้าย ระหว่างการประกาศเอกราชเป็นรัฐอาหรับใต้ หรือ State of South Arabia ตามความฝันของ STC กับความพยายามของซาอุดิอาระเบีย ที่จะรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนที่กำลังจะหลุดมือไป ซึ่งซาอุดิอาระเบียคงยอมเท่านั้นที่ว่าให้ได้ครับ สปอตไลท์ดวงต่อไปจะจับจ้องไปที่การเจรจาระดับพหุภาคี ที่มีสหรัฐและสหประชาชาติเป็นตัวกลาง แต่ตราบใดที่ริยาดและอาบูดาบียังไม่สามารถตกลงผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันได้ เลือดของชาวเยเมนก็คงจะยังต้องไหลรินต่อไปในดินแดนแห่งน้ำมันและทรายนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพื่อนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานข่าวต่างประเทศต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ